เฉลิมพระเกียรติใช่ไหมที่สอบได้หลายคนอยู่ใช่ไหม3-4 คนอยู่คณะราษฎรมีไปสอบไหม ไม่มีมีคนเดียวของป.6 ใช่ไหมไปสอบคนเดียวนะพวกเราไม่ค่อยไปกันนอกนั้นก็จะเข้าปนอกกันทั้งนั้น นะ เราเรียนก็เรียน ที่โรงเรียนก็ มีการละหมาดมีอะไรกันเนี่ย นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องว่าเราสอนไม่ได้สอนได้คุณครูก็มีความพร้อมสูงนะเรื่องศาสนาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงบอกพ่อแม่ว่าเราไม่ด้อยกว่าคนอื่นในเขตพื้นที่เราเนี่ย เรานำคนอื่นได้นะบาลอเราเนี่ย นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องสร้างชื่อเสียงให้ได้ นะครับสร้างชื่อเสียงให้ได้ หวังว่าพวกเราในทีมอีกทีมหนึ่งทีมม.1 ที่เข้มแข็ง นะครับทีมม.1 ที่เข้มแข็งและสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้ นะครับไม่ต้องเป็นห่วง นะ หวังอย่างนั้นนะ แล้วคนที่เก่งๆมีกี่คนที่ได้ทุนน่ะมีกี่คนได้ทุนกี่คนครับเนี่ยมีไหม ใครได้ทุนบ้างชุดเนี้ย
ห้าคน
5 คนที่ได้ทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ได้ทุนเนี่ยก็ต้องเป็นแกนนำ นะนำคนอื่นให้ได้ แข่งขันที่ไหนก็ต้องชนะ นะครับผู้ชายมีกี่คนที่ได้ทุน ฮะ2 คนใช่ไหม2 คนที่ได้ทุนก็เป็น7 คนใช่ไหม คนเหล่านี้ต้องนำคนอื่นให้ได้นะ เพราะดูที่ไกลเกรดที่สูงก็ให้คนนั้นก่อนนะเกรดสูง